สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ หก มีนาคมนะครับพบกับผมแอดมินเม้งจากช่อง MJ Sport วันนี้สรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปติดตามกันเลยนะครับ เราเริ่มต้นกันที่โอ้ยสวยจิตใจดีนะครับ รับรองเลยนะครับว่าแฟนๆต้องปลื้มมาดามแป้งของเรานะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่บริจาคเงินส่วนตัวห้าล้านบาทให้ใช้ภายในดูแลพนักงานสมาคมนะครับอุ้ยสิมีไผ เป็นคือนายกของเขาคนปัจจุบันอยู่บ่ครับพ่อแม่พี่น้องเงินส่วนตัวโดยมอบเงินห้าล้านบาทนะครับให้ใช้ภายในดูแลพนักงานสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยขอบริจาคเงินห้าล้านบาทให้แก่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อกิจการภายในโดยแจ้งต่อที่ประชุมสภากรรมการให้รับทราบร่วมกันเมื่อวันที่สี่มีนาคมนะครับ โดยเงินดังกล่าวนะครับมีวัตถุประสงค์เอาไว้ใช้ในกิจกรรมเร่งด่วนและไม่มีงบประมาณปกติรองรับโดยฝ่ายภายใน สามารถตั้งเรื่องพร้อมรายละเอียดนำเสนอตามระบบและขอจัดสรรเงินอีกส่วนเป็นสวัสดิการแก่พนักงานเจ้าหน้าที่สมาคมเพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์ยามเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นค่ารักษาพยาบาลหรืออุบัติภัยต่างๆนะครับ ทั้งนี้นะครับมาดามแป้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวที่ประชุมไปว่าเราทราบกันดีว่าสถานการณ์การเงินของสมาคมนั้นอยู่ในช่วงที่ยากลำบากค่าใช้จ่ายบางอย่างอาจจะตัดไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นกว่า จึงคิดว่าเงินจำนวนนี้จะสามารถมาสนับสนุนกิจกรรมเร่งด่วนรวมถึงอยากให้เงินบางส่วนเป็นส่วนที่เสริมกำลังใจให้กับพนักงานด้วยในยามป่วยไข้เพื่อให้ทุกคนจะรู้สึกมั่นใจอุ่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ก็สุดๆนะครับโปร่งใส มาดามแป้งไม่รับเงินเดือนนะจ๊ะทำด้วยความจริงใจนะครับพัฒนาวงการฟุตบอลไทยจังซี่กับไปเฮ็ดอันประกันชีวิตกับมาดามแป้งเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สุดยอดพ่อแม่พี่น้องสุดยอดเปิดยอดแฟนบอลลำพูนนะครับเมื่อทีมได้ลงเล่นที่สนามแม่กวงในเลกที่สอง ฟีเวอร์สนามแตกเปิดยอดผู้ชมในสนามแม่กวงสเตเดียมนะครับสโมสรของลำพูนวอริเออร์หลังจากเริ่มออกสตาร์ทเลกที่สองในศึกลีโว่ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะฮะว่าผลงานของลำพูนวอริเออร์กำลังร้อนแรงกันเลยทีเดียวหลังลงสนามไปแล้วสิบเก้านัดในศึกลีโว่ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะครับพร้อมขยับขึ้นมารั้งอันดับที่หกของตารางคะแนนจากการมียี่สิบแปดคะแนนแบ่งเป็นชนะแปดเสมอสี่และแพ้ไปเจ็ดรวมทั้งชนะไปสามจากสี่เกมหลังสุดโดยแพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในเกมออกสตาร์ทเลกที่สองแค่ทีมเดียวนะครับล่าสุดนะครับลำพูนวอริเออร์หากได้ลงสนามในเกมเหย้าในบ้านนะครับที่สนามแม่กวงสเตเดียมเหล่าแฟนบอลที่เป็นส่วนสำคัญในการมอบพลังให้กับนักเตะต่างเข้ามา support ทีมรักกันแบบหนาแน่นสนามแตกกันเลยทีเดียวโดยมียอดแฟนบอลตลอดทั้งเกมหลังสุดในเลกที่สองดังนี้นะฮะ โดยเกมเปิดบ้านนะครับพ่ายกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสองมียอดแฟนบอลนะครับเข้าชมเกม สามพันสองร้อยสามสิบเก้า คนนะครับ ซึ่งก็เต็มความจุคือความจุก็คือจุได้ สามพันสองร้อยสามสิบเก้า คนนะครับ ก็จะมีล้นเลยนะฮะก็มีไปเกาะทาง รั้วอะไรเนี่ยดูกันได้เลยนะฮะส่วนเกมที่สองนะครับที่ชนะชลบุรี เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่งโดยมียอดแฟนบอลเข้าชมเกมนะครับ สามพันห้าสิบ คนนะครับก็เกือบเต็มความจุนะนะครับ ซึ่งก็เป็นแมตช์ที่เกิน เกือบเกือบถึงความจุนะครับส่วนแมตช์ที่สามที่ชนะ บี จี ปทุมนะครับอันนี้ล้นเลย ชนะไป สองศูนย์ โดยมียอดผู้ชมเกมนะครับ สามพันสองร้อยสามสิบเก้า คนก็เต็มความจุนะครับแล้วก็มีอรอบนอกอีกนะครับ นี่คือสนามที่มีความจุ สามพันสองร้อยสามสิบเก้า คนนะครับเต็มเกือบทุกที่นั่งนะครับเกือบทุกเกมนะฮะโดยสำหรับโปรแกรมต่อไปนะฮะในศึก รีโวไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับ matchday ที่ ยี่สิบเอ็ด ลำพูนวอริเออร์จะบุกไปเยือนราชบุรี เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ เก้า มีนาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงนะครับที่สนามดราก้อนโซลาพาร์คนะครับ ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play to Vision นะครับแล้วก็ สาม เอ บี อ่า จี จี ที วี นะครับก็ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ อ่านี่คือปรากฏการณ์นะครับ สำหรับด้านนั้นของสโมสรลำพูนวอริเออร์นะครับร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับปีนี้ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ ด่วนนะครับเอกนิษฐ์อ้อนขอกำลังใจหน่อย เอกนิษฐ์เผยความรู้สึกของกำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยนะครับเป้าหมายใหม่กับอุระเรดไดมอนด์ เอกนิษฐ์ปัญญานะครับแนวรุกทีมชาติไทยได้ฝากข้อความถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับว่าให้ส่งกำลังใจเนี่ยให้เขาบ้างนะครับกับเป้าหมายใหม่ในการคว้าแชมป์กับอุระเรดไดมอนด์ เป้าหมายของผมในปีนี้ก็อยากคว้าแชมป์ให้กับทีมให้ได้ครับถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะลงไปช่วยทีมได้มากที่สุดผมก็อยากจะฝากถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนใครที่มาเที่ยวญี่ปุ่นมาให้กำลังใจผมด้วยนะครับกับทีมอุระเรดไดมอนด์และให้กำลังใจตัวผมด้วยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับเอกนิษฐ์ของเรานะฮะกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับท่านผู้ชม ภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชคนใหม่นะครับพอมาติอัสออกโมนะครับพอล่าสุดนี้ก็ถูกถอดชื่อออกจากสองเกมล่าสุดเลยไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองและตัวจริงนะฮะฉะนั้นสุ่มเสี่ยงอย่างมากนะครับท่านผู้ชมที่จะไม่ติดทีมชาติไทยในยุคของมาชดะอิจิในการคัดบอลโลกสองนัดในเดือนมีนาคมนะครับที่เจอกับเกาหลีใต้นะครับ ก็น่าเสียดายนะเปลี่ยนโค้ชปุ๊บเนี่ยไม่ได้ลงเล่นเลยเพราะว่าโค้ชคนก่อนน่ะ กำลังมาดีเลยได้ลงเล่นอย่าง สม่ำเสมอเลยนะครับ เสียดายจริงๆนะฮะ ต่อไปนะฮะเราไปดูข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ล่าสุดนะครับท่านผู้ชม ทางฝั่งของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกลับมาลงสนามได้แล้วนะครับให้กับทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ก็มีกูรูนะครับและเป็นนักเตะอดีตนักเตะทีมชาตินะครับอย่างณัฐพรนะครับออกมาวิเคราะห์ว่าธนวัฒน์เนี่ยจะกลับมาเก่งได้เหมือนเดิมนะครับ ณัฐพรพันฤทธิ์นะครับตำนานดาวเตะของทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดมองว่าธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อทีมเมืองทองอย่างมากโดยให้เวลาเจ้าตัวได้เรียกความมั่นใจมากกว่านี้หน่อยนะครับโดยเกมล่าสุดที่เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเฉือนพีทีประจวบ เอฟ ซี ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง เก็บสามคะแนนขยับมาอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนนนะครับแต่ด้านของณัฐพรพลฤทธิ์ซึ่งเป็นตำนานปราการหลังทีมชาติไทยด้วยแล้วก็กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดพูดถึงฟอร์มการเล่นของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรในเกมนัดนี้โดยเขากล่าวว่า ในช่วงครึ่งแรกเราเห็นว่าน้องกำลังทำได้ดีโอเคเลยเกมนี้น้องอาจจะพะวงเพราะครึ่งแรกกองกลางของทีมมีตัวรุกมากกว่าซึ่งสมัยพีๆ กันนั้นก็ถือว่าเป็นกองกลาง box to box สามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงและสามารถจ่ายบอลได้ก่อนที่น้องจะมาโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานตอนนี้ผมว่าน้องนะค่อยๆที่จะเรียกความมั่นใจกลับมาแล้วนะเรื่องฟอร์มการเล่นน้องก็มีอยู่แล้วเราจะได้เห็นการจ่ายบอลสวยๆก็ต้องให้น้องค่อยๆสัมผัสเกมไปเรื่อยๆรอรอสร้างความมั่นใจกลับมามันจะเป็นประโยชน์กับทีมแน่นอนครับ สำหรับเกมโปรแกรมศึกลิเวอร์พูลลีกนะครับแมตช์เดย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมืองทองนะครับจะเตรียมเปิดบ้านพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคมนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงนะครับที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ หก มีนาคมนะครับแฟนๆห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลไทยทั้งเช้าทั้งเย็นกับแอดมินเม้งนะครับผู้ดำเนินรายการ ว่าแล้วขอตัวไปรับประทานอาหารเช้าก่อนนะครับแล้วกลับมาจวดกันใหม่สวัสดีครับ